สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ก็จะพาเจ้าสองจิ๋วนะคะ บราวนี่กับแองจี้ ไปรับวัคซีนเข็มที่สองค่ะ สิ่งที่จะต้องแจ้งกับคุณหมอให้ทราบนะคะ ก่อนที่น้องจะได้รับการฉีดวัคซีนเข็มที่สองก็คือบราวนี่นะคะ หลังจากที่เขารับวัคซีนเข็มแรกไปนะคะ เขาก็มีการเกิดเชื้อราขึ้นมานะคะ อยู่สามจุดค่ะ แล้วก็ก่อนที่จะมาหาคุณหมอในวันนี้นะคะ เอ่อบราวนี่เขาก็มีอาการท้องเสียนะคะ แล้วก็มีอาการอาเจียนมาประมาณสองวันด้วยนะคะ ก็ต้องแจ้งให้คุณหมอทราบก่อนนะคะ แต่สำหรับแองจี้นะคะ น่าจะฉีดวัคซีนได้เพราะว่าเขาร่าเริงแข็งแรงดีค่ะ ปกติดีค่ะ ที่เจ้าของคลิปเป็นกังวลเกี่ยวกับอาการของบราวนี่นะคะ ก็น่าจะเป็นเรื่องของคิดว่าบราวนี่เขาอาจจะเป็นโคโรนาไวรัสนะคะ เพราะว่าอาการลักษณะนี้ค่ะ เคยเกิดขึ้นกับป๊อปปี้แล้วนะคะ ก็จะเป็นลักษณะนี้เลยค่ะ มีอาการอาเจียนแล้วก็มีการถ่ายเหลวค่ะ ค่ะ ผลของการตรวจหาเชื้อโคโรนาไวรัสของคุณหมอนะคะ ก็พบว่าบราวนี่เขาเป็นโคโรนาไวรัสจริงๆนะคะ เพราะฉะนั้นก็ทำการรับวัคซีนเข็มที่สองไม่ได้นะคะ รวมทั้งแองจี้ก็ไม่ได้ด้วยนะคะ คุณหมอก็ได้จ่ายยาฆ่าเชื้อในลำไส้ให้กับบราวนี่มากินนะคะ พร้อมทั้งตัวปรับสมดุลลำไส้แล้วก็กระตุ้นภูมิให้กับบราวนี่มากินด้วยค่ะ แล้วก็คุณหมอนัดสามวันนะคะ มาติดตามดูอาการอีกครั้งหนึ่งค่ะ เพราะว่าถ้ามาช้ามันอาจจะเลยรอบของการฉีดวัคซีนเข็มที่สองค่ะ ครบสามวันแล้วค่ะ ตามที่คุณหมอนัดนะ วันนี้เราก็พาบราวนี่กับแองจี้มาพบคุณหมออีกครั้งหนึ่งนะคะ เพื่อที่จะทำการตรวจซ้ำนะคะว่าเขายังมีเชื้อโคโรนาไวรัสอยู่หรือเปล่าค่ะ เผื่อว่าจะได้ฉีดวัคซีนเข็มที่สองได้นะคะ ไม่ต้องไปเริ่มต้นใหม่ค่ะสำหรับค่าใช้จ่ายในการตรวจเทสหาเชื้อโคโรนาไวรัสนี้นะคะ ก็อยู่ที่ครั้งละ สี่ร้อย บาทนะคะ เจ้าของคลิปก็ให้คุณหมอเขาตรวจโคโรนาไวรัสให้กับแองจี้ไปด้วยเลยค่ะ ถ้าน้องแมวของเพื่อนๆมีอาการท้องเสียอาเจียนซึมไม่ทานอาหารนะคะ ก็อยากจะให้เพื่อนๆลองตัดสินใจให้น้องแมวได้รับการตรวจทดสอบหาเชื้อโคโรนาไวรัสเถอะค่ะ เพราะว่าถ้าหากน้องเป็นโรคนี้จริงๆนะคะ มันจะได้รีบรักษาได้หายทันนะคะ ซึ่งโคโรนาไวรัสนี้นะคะ มันพัฒนาไปเป็นตัว เอฟ ไอ พี ได้นะคะ ที่เขาบอกว่าโรคน้ำในช่องท้องอะค่ะ อันตรายถึงชีวิตน้องแมวเลยนะคะ สรุปว่าแองจี้กับบราวนี่เขาไม่เป็นโคโรนาไวรัสนะคะ บราวนี่เขาหายแล้วนะคะ จากการตรวจนะคะ ก็ไม่พบเชื้อแล้วค่ะ แต่ก็ยังไม่สามารถที่จะรับวัคซีนเข็มที่สองได้เหมือนเคยนะคะ เพราะว่าติดที่ว่าบราวนี่เขายังเป็นเชื้อราอยู่นะคะ คุณหมอก็เลยให้ตัดสินใจว่าจะฉีดวัคซีนเข็มที่สองไปเลยกันไหมนะคะ เจ้าของคลิปก็เลยยังไม่ให้น้องรับวัคซีนเข็มที่สองกันนะคะ เพราะว่าการที่จะให้น้องได้รับวัคซีนไปตอนที่น้องยังเป็นเชื้อราอยู่เนี่ย น้องยังมีภาวะภูมิตกอยู่นะคะ เชื้อรามันจะแพร่กระจายเพิ่มขึ้นจากที่มีแค่สามจุดอาจจะเพิ่มขึ้นเยอะกว่าเดิมอะค่ะ แล้วการรักษามันก็จะยากขึ้นจะหายช้านะคะ คุณหมอก็ได้ให้ความรู้เพิ่มเติมนะคะว่า เอ่อ แมวตัวไหนที่เขาเคยเป็นไวรัสโคโรนานี้นะคะ เขาจะมีความเสี่ยงที่จะเป็นโรค เอฟ ไอ พี ในอนาคตด้วยนะคะ แต่คุณหมอก็บอกว่าตอนนี้โรคนี้ก็ไม่ค่อยน่ากลัวเหมือนสมัยก่อนแล้วนะคะ ตอนนี้เขามีการรักษาแบบใช้ยากินแล้วค่ะ สรุปว่าบราวนี่เขารักษาเชื้อราตั้งแต่พบจนรักษาหาย ยี่สิบเอ็ด วันนะคะ ส่วนโคโรนาไวรัสนะคะ ตั้งแต่พบนะคะ จนรักษาหายใช้เวลา สาม วันค่ะ วิธีการรักษาก็อยู่ในคลิปนี้เลยนะคะ เชื้อราหายโคโรนาไวรัสก็หายแล้วนะคะ ก็สังเกตอาการเด็กๆว่าเขาไม่มีอาการท้องเสียแล้วถ่ายเป็นก้อนแล้วนะคะ เล่นกันดีนะคะ มีสุขภาพแข็งแรงสัก สาม วันก็เลยตัดสินใจพาเด็กๆมารับการฉีดวัคซีนเข็มที่สองอีกครั้งหนึ่งค่ะวัคซีนเข็มที่สองที่เด็กๆได้รับนี้นะคะ จะเป็นวัคซีนไข้หัดหวัดแมวหนึ่งเข็มนะคะ แล้วก็วัคซีนพิษสุนัขบ้าหนึ่งเข็มค่ะ หลังจากฉีดวัคซีนแล้วนะคะ เราก็ต้องสังเกตอาการเด็กๆด้วยนะคะว่าเด็กๆเขามีอาการซึมมีการอาเจียนหรือเปล่านะคะ เพราะว่าเด็กๆอาจจะมีอาการแพ้วัคซีนก็ได้นะคะแล้วก็ห้ามอาบน้ำเด็กๆนะคะ อย่างน้อยหนึ่งอาทิตย์นะคะ เพราะว่าอาจจะไม่สบายได้นะคะกลับมาสังเกตอาการของเด็กๆหลังจากฉีดวัคซีนนะคะ ก็อย่างที่เห็นเลยค่ะ เด็กๆก็ร่าเริงนะคะ ยังเล่นได้นะคะ ไม่ซึมเศร้านะคะ ท้ายคลิปนี้นะคะก็อยากจะมาแชร์เรื่องของการรักษาน้องแมวที่เป็นเชื้อราทั้งตัวค่ะ ไม่รู้ว่าเพื่อนๆยังจะจำกันได้ไหมนะคะว่าสองคนนี้เป็นใครนะคะ พอรู้ว่าเขาจะให้น้องแมวที่เป็นเชื้อรามานะคะ เพราะว่าเห็นรูปถ่ายด้วยว่าน้องเป็นเยอะนะคะ ก็ไปศึกษาหาข้อมูลใน YouTube ใน Google นะคะว่าแต่ละคนเขามีวิธีการรักษาน้องแมวที่เป็นเชื้อรากันแบบไหนบ้างนะคะสามวันแรกที่รับน้องมานะคะ ก็ได้ทำการอาบน้ำให้กับน้องทุกวันเลยค่ะ ใช้แชมพูที่มีส่วนผสมในการฆ่าเชื้อรานะคะ อันนี้เราไม่ได้เจาะจงนะคะว่าจะใช้แชมพูยี่ห้ออะไร แต่ว่าที่ระบุว่าสามารถฆ่าเชื้อราได้นะคะ คิดว่าเพื่อนๆนำมาใช้เถอะค่ะ ใช้ได้เหมือนกันนะคะ แล้วก็เป่าขนเช็ดตัวน้องให้แห้ง เป่าขนให้แห้งเลยนะคะ แล้วก็พ่นด้วยสเปรย์ฆ่าเชื้อราค่ะ สเปรย์ฆ่าเชื้อราที่ใช้อยู่นะคะ ก็จะเป็นยี่ห้อฟังจิน็อกนะคะ การใช้สเปรย์อันนี้นะคะ ก็ต้องระวังเข้าตาน้องด้วยนะคะ มันจะอันตรายนะคะเพื่อนๆ สองตัวนี้นะคะ ไม่ได้เป็นแค่เชื้อราเยอะอย่างเดียวนะคะ แต่ว่าไรในหูนะคะ คือเยอะมาก ไรในหูดำ แล้วก็เป็นก้อนแข็งออกมาเลยนะคะ อันนี้เราใช้เวลาเช็ด เช็ดเป็นอาทิตย์นะคะ เพราะว่าเราจะเช็ดทีเดียวให้หมดเลยไม่ได้นะคะ ก็ต้องมีน้ำยาเช็ดหูนะคะ แล้วก็ให้เขาสะบัด แล้วให้มันหลุดออกมานะคะ เดี๋ยวจะแปะตัวแชมพูเชื้อรา แล้วก็ตัวสเปรย์ฆ่าเชื้อรานะคะ แล้วก็น้ำยาเช็ดหูเอาไว้ท้ายคลิปนะคะ เผื่อเป็นทางเลือกให้กับเพื่อนๆ ได้นำมาใช้กับน้องแมวนะคะ เผื่อน้องแมวที่บ้านเพื่อนๆเป็นเชื้อรานะคะ นอกจากเราจะดูแลทายาให้กับ เอ่อ เด็กๆเขาแล้วนะคะ เราก็ต้องเยียวยาจิตใจเขาด้วยนะคะ เพราะว่าเขาจะต้องถูกขังอยู่ในกรงนะคะ แต่ว่าเป็นกรงใหญ่อยู่นะคะ เจ้าของคลิปก็เลยต้องไปซื้อเครื่องเล่นมาให้เขาเล่นกันบ้างอะค่ะ เขาจะได้คลายเครียดนะคะ สภาพจิตใจเขาก็จะได้ดีขึ้นนะคะ เอาเขาออกมาไว้ข้างนอกบ้างนะคะ อาจจะจำกัดพื้นที่นะคะ ที่เพื่อนๆเห็นนี่คือยังไม่ได้หายเป็นเชื้อราเลยนะคะ แต่ว่าเจ้าของคลิปก็เอาเขาออกมาค่ะ เพราะว่าเชื้อรามันจะเกิดขึ้นกับน้องแมวที่ภูมิตกนะคะ สำหรับน้องแมวที่เขาแข็งแรงภูมิเขาไม่ตกนะคะ เขาก็จะไม่ได้ติดง่ายนะคะ อันนี้บอกเพื่อนๆไว้ก่อนนะคะ อันนี้คือเป็นความเห็นส่วนตัวจริงๆนะคะ เพราะว่าจะห่วงเรื่องของความซึมเศร้าของเด็กๆเขามากกว่าค่ะ คิดว่าถ้าเขาออกมาได้มาเจอเพื่อนๆภายนอกอะค่ะ เขาอาจจะลดความเครียดแล้วทำให้เขาหายจากการเป็นเชื้อราได้เร็วขึ้นนะคะ เชื้อราแมวติดคนนะคะเพื่อนๆบอกไว้ก่อนเพราะว่า อ่าตอนที่เอาสองคนนี้เขามาอยู่ด้วยเนี่ยเจ้าของคลิปก็ติดเชื้อราจากเขาไปนะคะประมาณ ห้าหก จุดนะคะแต่ว่าเป็นจุดเล็กๆนะคะ ถ้าหากคนภูมิตกนะคะภูมิคุ้มกันตกก็จะติดเชื้อราง่ายเหมือนกันเหมือนน้องแมวเลยค่ะ ค่ะการทำความสะอาดพื้นบ้านนะคะหรืออุปกรณ์ภายในบ้านที่ บ้านเรามีน้องแมวป่วยเป็นเชื้อราอยู่นะคะ หรือป่วยเป็นไวรัสโคโรนาอยู่นะคะเพื่อนๆก็ใช้ตัวไฮเตอร์นะคะสีฟ้าผสมกับน้ำนะคะอัตราส่วนก็คือ เอ่อไฮเตอร์หนึ่งฝานะคะต่อน้ำสองลิตรนะคะ เจือจางนะคะถ้ากลัวว่าน้องแมวจะระคายเคืองก็อาจจะเจือจางเป็นสามลิตรไปเลยก็ได้ค่ะแล้วก็เอามาเช็ด ถูพื้นนะคะ ตัวไฮเตอร์นะคะเขาจะมีฤทธิ์ในการฆ่าเชื้อราได้ดีกว่าน้ำยาอื่นๆนะคะอันนี้คุณหมอเป็นคนบอกมาเองนะคะ สองคนนี้ก็ยังไม่ได้จบแค่เรื่องการรักษาเชื้อรานะคะแต่ว่ามันมีเหตุที่ว่า พอเขาขนขึ้นเยอะแล้วเราเห็นว่าเขาก็น่าจะหายแล้วนะคะเพราะว่าขนขึ้นเต็มตัวไปหมดแล้วนะคะเริ่มน่ารักแล้วค่ะ ก็เลยพาเขาไปรับวัคซีนเข็มแรก ก็ไปโรงพยาบาลใหญ่เลยนะคะแต่ว่า คุณหมอที่ตรวจน่าจะยังไม่มีประสบการณ์เพราะว่าเป็นคุณหมอเด็กอยู่นะคะ เขาก็ไปตรวจแล้วเขาบอกว่าน้องแข็งแรงดีไม่มีเชื้อราแล้วทั้งสองคน ก็เลยฉีดวัคซีนมาให้นะคะผลสุดท้าย ตัวโซเฟียสีขาวนะคะไม่ได้มีอาการผิดผิดปกติอะไรแต่ว่า ป๊อปปี้ค่ะตัวที่เป็นสีดำอะค่ะเขามีอาการท้องเสียอาเจียนนะคะแล้วก็ซึมไม่ทานอะไรนะคะเป็นอยู่สองวันก็เลยรีบพาไปหาหมอนะคะ ก็ได้รับการตรวจเทสนะคะไวรัสโคโรนาก็ผลสุดท้ายก็พบว่า เขาป่วยเป็นไวรัสโคโรนาจริงๆนะคะแล้วก็คุณหมอก็ พูดให้เรา น่ากลัวเหมือนกันนะคะคุณหมอก็บอกว่าน้องมีความเสี่ยงที่จะเป็น เอ่อ เอฟ ไอ พี เราก็ไม่รู้ว่า เอฟ ไอ พี คืออะไรก็ต้องมากลับมาหาข้อมูลนะคะว่า มันมีอาการทำให้มีน้ำ บวมอยู่ในช่องท้องได้มีความเสี่ยงอันตรายถึงตายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คุณหมอก็รักษาโดยการฉีดยาฆ่าเชื้อไปนะคะ ฉีดยาฆ่าเชื้อไปสามวันแต่ว่าที่เราเคยอ่านเจอก็คือต้องฉีดยาฆ่าเชื้อถึงแปดสิบสี่เข็มนะคะอันนี้เราก็ยังคิดอยู่อุ๊ย เราจะไหวไหมอะไรอย่างเงี้ยผลสุดท้ายก็ฉีดยาฆ่าเชื้อไป เอ่อ สามวัน สามเข็มนะคะ แล้วก็คุณหมอให้เอายากลับมากินได้เป็นยาฆ่าเชื้อนะคะ กลับมากินที่บ้าน แล้วก็ให้กลับไปตรวจอีกครั้งหนึ่งนะคะ พอไปตรวจอีกครั้งหนึ่งก็ไม่พบเชื้อไวรัสโคโรนาแล้วนะคะ ก็เลยฉีดวัคซีนเข็ม เริ่มฉีดวัคซีนเข็มใหม่ให้เขาได้นะคะ แล้วก็ไม่มีอาการเป็นโคโรนาตั้งแต่นั้นมานะคะ ตอนนี้น้องก็ประมาณ เอ่อ จะขวบแล้วนะคะ ก็ยังโอเคอยู่ ที่เล่ามายืดยาวก็อยากจะแชร์ประสบการณ์การดูแลรักษาน้องแมวที่เป็นเชื้อรากับน้องแมวที่ป่วยเป็นโคโรนาไวรัสนะคะ ค่ะเจ้าของคลิปก็ได้แปะตัวแชมพูแล้วก็สเปรย์รักษาเชื้อรารวมทั้งตัวน้ำยาเช็ดหูนะคะ ที่ใช้รักษาโซเฟียกับป๊อปปี้ตอนที่เขาเป็นเชื้อราตอนนู้นนะคะ เผื่อเอาไว้เป็นทางเลือกให้กับเพื่อนๆได้เลือกใช้นะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากนะคะที่ติดตามกันค่ะ เอาไว้เจอกับข้อมูลดีๆสาระดีๆกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ